ค่ะ คุณตาเริ่มเป็นนักมวยตั้งแต่เด็ก และด้วยความเป็นนักมวยบวกกับเงินเดือนข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อย หักค่าใช้จ่ายต่างๆแล้ว เหลือเงินเพื่อเลี้ยงครอบครัวไม่เท่าไหร่ คุณตาเลยต้องเอาเหงื่อทุกหยดและความเจ็บตัวจากการต่อยมวยบนเวทีต่างๆ เพื่อเข้าแลกเอาเงินมาหาเลี้ยงครอบครัว คุณตาได้รับรางวัลมากมาย เช่น รองแชมป์อันดับสี่รุ่นแบนตัมเวท เวทีราชดำเนิน เหรียญทองรุ่นแบนตัมเวท และเฟเธอร์เวท สโมสรกรมตำรวจ วันนี้คุณตาเลยอยากมาโชว์ให้หลานๆ และคุณครูชมศิลปะการมวยไทยค่ะ
He started to be a Thai boxer when he was young. Due to being a Thai boxer and a lower position of the Thai Royal Police, he had not enough money to be feed his family. He then had to go around to the boxing stadiums such as Rajadamnern Lumpini in order to fight and box to earn more money to feed his family. The grandfather got a lot of awards from Thai boxing, such as fourth in the championship for Rajadamnern Boxing Stadium and a lot of garden medals, sorry, golden medals from Royal Thai Police clubs. For fa- the Father's Day festival at Sarasat Central School, the grandfather is very glad and proud to show all of you the Thai dance boxing.
ขอกราบขอบพระคุณคุณตามากๆเลยนะคะ ที่นำศิลปะการรำมวยไทยมาให้พวกเราได้รับชมกันค่ะ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวให้โอวาทกราบเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ จากที่พิธีกรได้ได้พูดไป เด็กๆคงฟังไม่ค่อยเข้าใจ เพราะว่าวัยของเขายังเด็กนะแต่ว่าพวกคุณครูทุกคนเนี่ยบางคนนั่งปาดน้ำตาเลยนะ เขาบอกว่านั่งปาดน้ำตานะคะ วันนี้ เป็นโอกาสดีที่พวกเราได้มาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะนอกเหนือจากวันแม่ที่สิบสองสิงหาที่เราเคยมีกิจกรรม ซึ่งให้ความสำคัญกับ คุณแม่แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนวันนี้ก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร เพราะ ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศก็คือในหลวงของเรา ซึ่งซึ่งเป็น ท่านที่พวกเรารักยิ่งเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะดังนั้น วันนี้พวกเราก็ได้มาร่วมกันถวายพระพร พวกเราไม่ได้ขอพรในวันนี้วันเดียวแต่เราขอทุกๆวัน เด็กๆจำได้ไหมที่เราขอกัน นะที่เราสวดภาวนาเสร็จเราจะมีบทหนึ่ง เป็นทั้งภาคภาษาไทยและเป็นภาคภาษาอังกฤษที่ขอให้ในหลวงของเราทรงมี มิสำเริงไม่ได้ยินค่ะทรงมี ทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรงเด็กๆจะสวดแบบนี้ทุกวันทุกวันเห็นไหมคะ เป็นผลจากที่เด็กๆทุกคน ตั้งจิตตั้งใจ ทำให้ในหลวงของเราเป็นยังไงคะ แข็งแรง วันที่เราเห็นท่านไปเปิดประตูระบายน้ำนะคะที่ลัดโพ แล้วก็เปิดสะพานภูมิพลหนึ่งสะพานภูมิพลสองเนี่ย โอ้เป็นที่ปลื้มปิติที่เราเห็นพระองค์ท่านแข็งแรงทรงเปิดด้วยพระองค์เองแล้วก็โบกไม้โบกมือโบกพระหัตถ์นะคะดังนั้น นะคะนี่คือสิ่งที่ทุกคนรอคอยในวันนั้นนะคะ และสำหรับวันนี้จริงๆแล้วพ่อบ้านของเราก็มีคือท่านผอ.ของเราแต่ท่าน ท่านติดภารกิจท่านมาไม่ได้ นะถ้ามาท่านก็คงมีนิทานมาเล่าให้เด็กๆว่าท่านจะมีอะไรมามาสอนให้เด็กๆฟังแต่วันนี้ท่านไม่อยู่ก็ให้แม่ซึ่งเป็นตัวแทนนะคะมา อบรมเด็กๆแทนนะคะซึ่งจริงๆแล้วแม่กับพ่อสำคัญทั้งสองคนไหมคะ สำคัญแต่บางคนจะแม่มาส่งทุกวันทุกวันแต่ว่าคุณพ่อไม่ค่อยมีบทบาทแต่ที่จริงแล้วคุณพ่อมีบทบาทสำคัญมาก เพราะท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเขาเรียกว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณแม่ทำไม่ไหวคุณแม่ก็จะบอกว่าคุณพ่อช่วยหน่อยเถอะเพราะบางทีลูกดื้อกับคุณแม่ไม่ฟังใช่ไหม อ่าก็ต้องเป็นของใครละที่อบรมลูก คุณพ่อแต่สิ่งที่คุณพ่ออบรมเพราะว่าอยากให้ลูกเป็นยังไงคะ เป็นเด็กดีนั่นเองนะคะไม่ใช่ว่าคุณพ่อไม่รักนะคะแต่คุณพ่ออยากให้เราเป็นเด็กดีนะคะแล้วบางครั้งคุณพ่อมาไม่ได้มามามาส่งเด็กๆไม่ได้เหมือนคุณแม่ไม่ใช่คุณพ่อไม่รักเราแต่คุณพ่อมี มีงานมีหน้าที่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเทียบความรักแล้วสองคนรักลูก รักลูกเป็นยังไง เท่ากันหมดนะคะไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราไม่สบาย เด็กๆนอนหลับไม่สบายเกิดไม่สบายตื่นขึ้นมาจะเห็นหน้าใคร คุณพ่อสลับเวรกับคุณแม่ในการเช็ดตัวลูกนะคะ เหนื่อยก็เหนื่อยจากการทำงาน แต่ว่าเมื่อลูกไม่สบาย หลับก็หลับไม่ได้ เป็นห่วงลูกนั่นเองนะคะ ทีนี้อยากจะฝากเด็กๆ ตั้งใจฟังนะ อยากจะฝากเด็กๆว่า อยากให้พ่อแม่มีความภูมิใจกับตัวเราไหม คนไหนอยากยกมือขึ้น โอ้โห ดีใจเลย ลูกอยากให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัว เอามือลง อ่ะ ทีนี้ฟังให้ดีนะ ที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจ เดี๋ยววันคอนเสิร์ตครบรอบ สิบห้า ปีของเรา นะ เป็นวันที่คุณพ่อคุณแม่รอนะ รอที่จะเห็นเด็กๆอยู่บน เฮ้ย รู้กันอยู่บนเวที แต่ตอนนี้ก่อนที่เราจะอยู่บนเวทีได้ เราต้องซ้อมทุกวันใช่ไหมคะ ใครว่าการซ้อมสนุกมากไม่เหนื่อยเลยยกมือ อู้ยอดเยี่ยมปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่า เด็กๆทุกคนบอกว่าไม่เหนื่อยยอดเยี่ยมเลย คุณครูขอปรบมือให้ คุณครูปรบมือให้ลูกศิษย์ของเรา Give a big clap to our kids. They said they are no tired, tired, never tired for practicing. อ่า thank you นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ย อ้าว ใครสัญญาว่า ต่อไปนี้ เมื่อกลับไปบ้าน เราจะไม่บ่นเลยว่าเราเหนื่อย ใครสัญญาได้บ้าง โอ้โห เก่งอีกแล้ว เอามือลง นะ เพราะฉะนั้น อยากให้คุณพ่อ คุณพ่อ คุณแม่ ภูมิใจในตัวเรา เราต้องฝึกเพื่อบนเวทีเราจะได้ดูหล่อที่สุด แล้วก็สวยที่สุด แล้วก็เป็นยังไงอีก เก่งที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูทุกคนเป็นกำลังใจให้เด็กๆ และสัญญาว่าจะให้นักเรียนสวยที่สุดบนเวทีนะคะ แต่เด็กๆต้องไม่บ่นว่าตัวเองทำไม เหนื่อย เพราะเด็กๆตั้งใจเพื่อใครคะ อ่า เพื่อใครไม่ได้ยินเลย อ่า เหนื่อยแล้วทนได้ไหมคะ อ่า นี่เพื่อพ่อแม่เด็กๆก็ทนได้เหมือนกัน นี่เป็นคำสัญญาจากเด็กๆนะคะ ดังนั้น อ่า เมื่อเด็กๆสัญญาแล้วนะคะ ก็ต้องทำตามสัญญา และสิ่งที่มิสำเริงอยากฝากคือนะคะ ในเมื่อคุณพ่อคุณแม่ เสียสละอดทนเพื่อเราได้ เราก็ต้องทำเพื่อคุณพ่อคุณแม่ อย่างน้อยเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ให้คุณพ่อคุณแม่ชื่นใจนะคะ สิ่งที่มิสสำเริงฝากไป และเวลาเป็นเด็กดี ต้องเป็นเด็กดีทุกทุก เป็นเด็กดีทุกทุก ใช่แล้ว เป็นเด็กดีเฉพาะวันพ่อดีไหม ไม่ดี เป็นเด็กดีเฉพาะวันแม่ดีไหม ไม่ดี การเป็นเด็กดี การเป็นคนดี ต้องเป็น ทุกวันทุกเวลานะคะ มีสำเริงขอฝากไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อน ครั้งฉันเป็น เด็กน้อยคอยแต่คลานพ่อหัด ตั้งไข่ ให้จนฉัน เดินเป็น ต่อแตะ ก้าวทีละน้อยค่อยค่อยเข็น จับเกาะพ่อเดินเล่น ตามประสา เยาว์วัย พ่อถอดรองเท้าไว้ให้เห็นตรงนอกชาน ฉันเจ้าเด็กน้อยลองใส่สวมเดินภูมิใจ อยากใส่ไว้ให้เหมือนแม้จะหนักยังเดินไหว พ่อยิ่งใหญ่ เหมือนภูเขา เราจะตาม